ตอนที่ 161 อายุขัยยืนยาว เมื่อเห็นท่าทางของจิ้งจอกพันหน้าจางอยู่ก็ยิ่งดูไม่สบายใจยิ่งกว่าเดิม เขามองไปที่จิ้งจอกพันหน้าและถามขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอเสินเฟิงเทียนฮงสิงโตศิลาและสัตว์อสูรตัวอื่นๆก็มองไปที่จิ้งจอกพันหน้าด้วยความกังวลไม่เป็นไรแล้วจะร้องไห้ทำไม ไม่เป็นไรหรอก เจ้าสำนักท่านอย่าถามอะไรได้หรือไม่ เมื่อถูกทุกคนมองจิ้งจอกพันหน้าก็อายจนอยากจะเอาหน้ามุดพื้นดินแม้ว่าคนอื่นๆจะไม่รู้เรื่องนี้แต่นางนั้นรู้ดีทุกอย่างที่เกิดขึ้นในภาพลวงตายังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำของนางในภาพลวงตานั้น นางเห็นหลายฉากมากมายนับไม่ถ้วนและหนึ่งในนั้นคือนางมีความสัมพันธ์กับจางอยู่มันจะบ่งบอกนางว่าอะไรกัน เมื่อได้ยินคำตอบจากจิ้งจอกพันหน้าจางอยู่ก็ขนลุกขึ้นมาทันที เขาหยุดถามเพราะกลัวว่าหากถามไปอาจจะทำให้จิ้งจอกน้อยสติหลุดได้ เมื่อเจ้าบอกว่าไม่เป็นอะไรงั้นข้าไม่สนก็ได้จางอยู่เปลี่ยนเรื่องทันที สายเลือดของเจ้าถูกปลุกขึ้นมาหรือยังเมื่อมีเทียนฮงอยู่จางอยู่จึงไม่ได้เรียกชื่อของจิ้งจอกพันหน้าออกมาด้วย จิ้งจอกน้อยนิ่งไปชั่วครู่จากนั้นนางก็ได้คิดถึงเป้าหมายของการกินแก่นหญ้าลวงตานี้คือเพื่อปลุกสายเลือด นางหลับตาลงและตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของร่างกายสักพักนางก็ลืมตาและพูดขึ้นด้วยความตื่นเต้นปลุกขึ้นมาได้แล้ว ก่อนที่จางอยู่จะได้พูดอะไรออกมาจิ้งจอกพันหน้าก็ได้แสดงความสามารถออกมา นางเปลี่ยนร่างเป็นสาวงามและหันมายิ้มให้กับจางอยู่พร้อมกับหัวเราะ เจ้าสำนักเป็นไงข้าสวยหรือไม่ระหว่างที่พูดนั้นนางก็ไปยืนอยู่ตรงหน้าจางอยู่และจ้องจางอยู่อย่างไม่กระพริบตา ฉากนี้ทำให้เทียนฮงสิงโตศิลาและสัตว์อสูรตัวอื่นๆพากันตกตะลึงจนตาค้างพวกมันถึงกับสงสัยว่าจิ้งจอกพันหน้าได้เข้าถึงขอบเขตหลิงซวนแล้วหรือเปล่าถึงสามารถเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ได้แม้แต่โอเสินเฟิงก็ต้องเลิกคิ้วเป็นการแปลงกายที่ยอดเยี่ยมนัก การแปลงกายก็เป็นหนึ่งในทักษะภาพลวงตามนุษย์บางคนก็มีความสามารถในการใช้ภาพลวงตาแต่ความสามารถของพวกเขาก็เทียบกับจิ้งจอกพันหน้าไม่ได้ จิ้งจอกน้อยอย่าสร้างปัญหาจางอยู่พูดออกมาด้วยสีหน้านิ่ง เร็วเข้ารีบเปลี่ยนกลับไปยังไงสภาพลวงตาก็คือภาพลวงตาแม้ว่าจะเปลี่ยนเป็นสาวงามแต่นางก็ยังเป็นจิ้งจอกอยู่ดีภาพลวงตาหลอกการรับรู้ของคนได้แต่ไม่อาจจะเปลี่ยนความจริงได้มีแค่การบ่มเพาะไปถึงขอบเขตหลิงส่วนเท่านั้นที่จะทำให้เปลี่ยนเป็นคนได้อย่างอื่นแค่ทำให้การรับรู้ของคนนั้นสับสนผ่านภาพลวงตา จิ้งจอกพันหน้าดูเศร้าขึ้นมาและเปลี่ยนร่างกลับดังเดิม นางผิดหวังแต่ไม่นานนางก็เผยรอยยิ้มออกมาเจ้าสำนักข้าไม่สวยพอหรือไง โอเสินเฟิงชมออกมามันทรงพลังจริงๆภาพลวงตาของเจ้าหลอกแม้กระทั่งข้าได้หากข้าไม่ระวังตัวให้มากพอ จิ้งจอกพันหน้ายักคิ้วอย่างภูมิใจแน่นอนตามระดับของภาพลวงตาแล้วตอนนี้ข้าเป็นผู้ใช้ภาพลวงตา3ดาว ผู้ใช้ภาพลวงตา3ดาวก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วคนที่อยู่ต่ำกว่าขอบเขตหลิงซวนยากที่จะมองออกได้แม้แต่พวกขอบเขตหลิงซวนหากไม่ใช้พลังเต็มที่ก็อาจจะโดนหลอกไปด้วย ภาพลวงตาของจิ้งจอกพันหน้านั้นเกิดจากพลังสายเลือดนางจึงเชี่ยวชาญความสามารถนี้ได้โดยไม่ต้องเรียนรู้ใหม่มันเหมือนกับสัญชาตญาณพลังของมันจึงน่ากลัวกว่าพวกที่เรียนรู้มาซึ่งอยู่ระดับเดียวกัน3 ดาวจางอยู่พยักหน้าด้วยความพอใจ ไม่เลวด้วยขอบเขตตันส่วนขั้นสูงและผู้ใช้ภาพลวงตา3 ดาวนี้คงมีน้อยคนนักที่เทียบกับจิ้งจอกน้อยได้ เมื่อได้ยินคำชมจากจางอยู่จิ้งจอกพันหน้าก็พอใจอย่างมาก เจ้าสำนักนอกจากร่างมนุษย์แล้วข้าก็ยังมีร่างอื่นอีกท่านอยากเห็นหรือไม่จิ้งจอกพันหน้าตื่นเต้นขึ้นมา จางอยู่โบกมือและพูดขึ้นไม่จำเป็นเจ้าก็รู้ว่าภาพลวงตาใช้กับข้าไม่ได้ผลเท่าไหร่นัก จิ้งจอกน้อยตะลึง นางสลดลงจนแทบลืมไปว่าจางอยู่คือผู้อาวุโสของเผ่าจิ้งจอกที่เชี่ยวชาญเรื่องการใช้ภาพลวงตาเขาเก่งกว่านางด้วยซ้ำ กลับกันแล้วโอเสินเฟิงนั้นสงสัยขึ้นมา เจ้าสำนักรู้จักวิธีการใช้ภาพลวงตาด้วยหรือ การใช้ภาพลวงตาของเจ้าสำนักนั้นยอดเยี่ยมกว่าข้ามากนักจิ้งจอกพันหน้ายกย่องเขาอย่างมาก เมื่อได้ยินแบบนั้นโอเสินเฟิงก็เชื่อในคำพูดของจิ้งจอกพันหน้าทันทีโดยไม่สงสัยแต่อย่างใด สักพักโอเสินเฟิงก็รู้สึกตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม เจ้าสำนักมีกี่ความสามารถกันการปรุงยาฝึกสัตว์อสูรการหลอมและภาพลวงตา ยิ่งเขาเข้าใจจางอยู่มากเท่าไหร่โอเสินเฟิงก็ยิ่งรู้สึกว่าจางอยู่นั้นคือคนที่คาดไม่ถึงเท่านั้นและนั่นก็ยิ่งทำให้เขาเคารพจางอยู่ยิ่งกว่าเดิม ตอนแรกจางอยู่ต้องการที่จะอธิบายออกมาแต่เมื่อเห็นท่าทีของโอเสินเฟิงเขาก็กลืนคำพูดที่จะพูดมาลงไปยังไงซะมันก็เป็นแค่การเข้าใจผิดหากเข้าใจผิดสักครั้งสองครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร